วันนี้น้องคามุจะมาฝึกหยอดกระดุมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ น้องคามุทำได้หรือเปล่า อืม อ่ะสีอะไรคะ สีชมพู โอเค สีไหนอีกลูก สีขาว
You better wait here. I'll be back in ten minutes.
เย้ เก่งมาก อ่ะ แล้วสีไหนอีก สีม่วง ได้ไหม ว้าวสีไหนครับ สีเขียว เย้ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยสิ อ่ะสีม่วง โอ้เก่ง ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูกอ่ะสีเขียว ได้ไหมตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะเหลืออันนึงเหลืออันนึงอ่า เก่งมากเลย เย้ หยอดแล้วลูก นะครับ สีชมพูอ่ะปล่อยเลย เก่งมากครับ สีเขียวปล่อยเลยครับ เอ๊ะเก่งมากครับ สีม่วง
You better wait here. I'll be back in ten minutes.
เย้ เก่งจังเลย อ่ะหยิบเอา เอาแล้ว ปล่อยเลย เย้ อ่ะ เร็วเร็วหยิบเอา มาแล้วลูก เย้ เก่งจังเลย มาเร็วเร็วเร็ว หมุนหน่อยหมุนหน่อย เอาเร็ว ได้ไหม ได้ไหมครับ เออ อ่ะสีอะไรครับ สีชมพู โอเค สีไหนอีกลูก สีขาว เย้ เก่งมาก อ่ะ มีสีไหนอีก สีม่วง ได้ไหม ว้าว สีไหนครับ สีเขียว เย้ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยสิ สีม่วง โอ้ เก่ง ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก สีเขียว ได้ไหม ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ เหลืออันนึง เหลืออันนึง อ่า เก่งมากเลย อ่ะหยอดเลยลูก โอ้ครับ สีชมพู อ่ะปล่อยเลย เก่งมากครับ สีเขียว ปล่อยเลยครับ เอ๊ะ เก่งมากครับ สีม่วง เย้ เย้ เก่งจังเลย อ่ะ หยิบเอา เอาแล้ว ปล่อยเลย เย้ อ่ะ เร็วๆ หยิบเอา เอาแล้วลูก เย้ เก่งจังเลย เอาเร็วเร็วเร็ว หมุนหน่อย หมุนหน่อย เอาเร็ว ได้ไหม ได้ไหมครับ?